สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยแอดมินขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้ แล้วก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณา จะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาว่ากันต่อที่ Miss Universe Thailand เมื่อวานเมื่อวานเขามีการจัดกิจกรรมถ่ายภาพใต้น้ำหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะถ่ายภาพใต้น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มีกิจกรรมอะไรนะ เหมือนไปโพสท่าอะไรที่ที่คอนโดด้วยป่ะอันนี้ไม่ได้ดู เอ่อ กิจกรรมโพสท่าใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมีครั้งแรกเนาะ เออจริงๆแล้วกิจกรรมนี้ไม่ใหม่นะคะ ไม่ใหม่แอดมินเคยเห็น Miss Fabulous Thailand เคยใช้กิจกรรมนี้มาแล้วนะ เป็น เป็นไอเดียของเขาที่แบบเออถ่ายภาพใต้น้ำถ้าแอดมินจำไม่ผิด ถ่ายภาพใต้น้ำโอเคมันก็ให้ feel ที่สวยดีแปลกใหม่ ว่าเออผู้หญิงสวยๆไปอยู่ใต้น้ำและการโพสท่าอะไรจะเป็นยังไงใช่ป่ะ แต่ในเคสของ Miss Fabulous Thailand นั้นมินไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะว่าคุณแบรนตันเขาเป็นเจ้าของทั้ง Miss Fabulous Thailand แล้วก็ Miss Fabulous International ด้วยคือเป็นของเขาเลยอ่ะเหมือน Miss Grand อ่ะ เขาก็จะประกวดจะอะไรยังไงคัดคนแบบไหนมันก็ได้ไงเพราะเขาเป็นเจ้าของเลยแต่ว่า ในเวที Miss Universe Thailand อ่ะเราจะหาคนไปประกวด Miss Universe ใช่ป่ะ หลักๆเลยคือแบบ basic เลยนะ basic คือเดินผ่านพูดดี present ดี เดินผ่านพูดดี present ดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ basic นะแต่ว่าถ้าจะให้มีนอกเหนือกว่านี้ก็คือว่า ต้องมีเสน่ห์อะไรเพิ่มเข้าไปด้วยแหละ แต่ทีนี้กับกิจกรรมถ่ายภาพใต้น้ำเมื่อวานแอดมินเห็นนะคือหนึ่งถามว่าสนุกไหมหรอ ไม่ได้สนุกอืม อืม มันนานด้วยนะแล้วมันก็ดูง่วงอ่ะ แอดมินไม่ได้ดูนะแอดมินก็แบบเลื่อนๆภาพเอาอะไรเงี้ย หนึ่งมันนานโอ้โหหลายชั่วโมงทั้งวันค่ะสองมันดูง่วง สามมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นการคัดคนอะไรเลยอะสมมุตินะสมมุติว่าเราต้องการจะคัดคนไปประกวด Miss Universe เราต้องหาคนเดินเก่งพูดเก่ง present เก่งใช่ป่ะแต่กิจกรรมถ่ายรูปใต้น้ำมัน มันวัดได้น้อยมากอะวัดได้น้อยมากอะ หลายคนอาจจะคิดว่าแอดมินอคติแต่แอดมินเฝ้าสังเกตการการเก็บตัวของ Miss Universe ฟิลิปปินส์มาสองสองสามปีแล้วมั้ง เขาจะมีหลักการวัดที่ใช้ได้นะคือถ้าเทียบฟิลิปปินส์กับไทยอ่ะเรายกให้เขาเลยว่าฟิลิปปินส์เป็นมหาอำนาจด้านนางงามจริงนะ หลักการเก็บตัวของเขาคือหนึ่งเขาเก็บตัวเป็นเดือนๆเลยสองเดือนมั้งถ้ามินจะไม่ผิด คือแบบสองเดือนอ่ะมันก็จะเห็นอะไรเยอะเนาะสองเดือน แล้วการเก็บตัวเขาจะวนอยู่แค่เนี้ย ประกวดเดิน ประกวดพูด ประกวด present เดินพูด present กิจกรรมวนมาอยู่แค่เนี้ย เพราะเขารู้ไงว่า อันเนี้ยมันคือ basic คนที่เขาจะให้มงต้องมีไอ้สามอย่างเนี้ยดี พอมีสามอย่างนี้ดีส่งไปประกวดข้างนอกเออมันก็เบาใจเราไปแล้วอ่ะใช่ไหมอ่ะอย่างปีปีนี้ที่ผ่านมาเขามีรอบ Runway Challenge Runway Challenge ก็คือเดินแฟชั่นนั่นแหละ รอบ Up Close and Personality ก็คือซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ดูว่านางงามเขาพูดอะไรมั่งบุคลิกระหว่างการพูดอะไรเป็น บางคนดูข้างนอกสวยมากตัวเองสวยมากตัวเองแต่พออ้าปากพูดเท่านั้นแหละแทบจะสลบ คืออาจจะพูดยานคานพูดงองแงง พูดเหนื่อย พูดไม่กระชับ พูดเยินเยอะ ไม่ได้ แล้วพอส่องหน้าเข้าไปใกล้ๆ คือหน้าก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นมันมีนะ แล้วก็รอบ tourism video tourism video นี้เขาเขาก็เหมือนกับนางงามเขามาแต่ละจังหวัดใช่ป่ะ ก็ให้ไปทำวิดีโอ present จังหวัดที่ตัวเองอยู่มีอะไรโดดเด่นบ้างอะไรเงี้ยกระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็มีรอบ her story her story ก็คือเล่าเรื่องราวของตัวเอง ในชีวิตมีมีอะไรที่ที่เรารู้สึกว่า พอเราเล่าไปแล้วคนตะลึงอ่ะ จะในด้านไหนก็ได้เล่ามาเขาไม่มีให้เขียน bio ยืดยาวขนาดนั้นหรอกเออ แล้วมันที่ที่ทีม ที พี เอ็น เขาเขียนมาเป็น bio แล้วอันนี้ก็แบบมันตัวเล็กมากอะตัวเองแล้วมันก็ต้องแบบดูเข้าไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เออคือ story ก็คือให้นางงามมาเล่าเรื่องอะไรคือจุดเด่นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีรอบอันนี้ด้วยนะ press presentation press presentation and interview ก็คือให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนดูว่าเอ๊ะนางงามคนนี้เวลาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน คุยกับสื่อมวลชน เขาวางตัวดีไหมอะไรยังไง เนี่ยเขาวัดกันแบบแอดมินว่าเขาตรงเป้าตรงประเด็นน่ะ เข้าใจว่าเขาตรงเป้าตรงประเด็นดังนั้นไม่ต้องถามอะค่ะว่าทำไมแบบ ในยุคป้าพอลล่า ไม่ต้องถามว่า เอ๊ะทำไมในยุคป้าพอลล่าฟิลิปปินส์ได้บ่อยจังอ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าเขาถึงด้วยเขาทำถึง โอเค ป้าเขาทำถึง หรือแม้แต่กระทั่งในยุคแม่แอน ในยุคแม่แอนเดี๋ยวนะ ปีอาบอนนี่ฟิลิปปินส์ได้ที่เท่าไหร่มันจำไม่ได้อ๋อฟิลิปปินส์ตกรอบแรกเหมือนแอนนาเสือใช่ป่ะฟิลิปปินส์ตกรอบแรกเหมือนแต่ในปีที่ผ่านมาฟิลิปปินส์ติด top สิบ อืม นะ เพราะเขาตรงประเด็นน่ะเขาตรงประเด็นเขาวัดอะไรแบบ อย่างในรอบอ่ะแอดมินพูดตรงๆในรอบ Runway Challenge การเดินแฟชั่นเดินอะไรอย่างเงี้ยเอ่อในบรรดา MUT ที่ ที พี เอ็น คัดมา ตั้งแต่ฟ้าใสอแมนดา แอนชิลี แอนนาเสือ แอนโทเนีย รอบ runway challenge แอดมินว่าอาจจะมีผ่านแค่สองคนคือฟ้าใสกับอแมนดา สามคนหลังแอดมินว่าไม่ผ่าน แอนโทเนีย แอนชิลี แอนนาเสือไม่ผ่าน Up close and personality ก็คือส่องเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ดูบุคลิกตอนเวลาเขาพูดเขาอะไรอย่างนี้เลย แอดมินว่าไอไอรอบนี้นะ นางงามของ ที พี เอ็น ที่ที่ได้มงมานะ MUT นะ ฟ้าใสได้อแมนดาได้เอ่อแอนชิลีแอดมินว่าได้แอนชิลีได้เอ่อแอนโทเนียได้ แต่แอนนาเสือจะไม่ได้ รอบ Tourism Video นี้ตัดทิ้งก็แล้วแต่จะ present ยังไง Her story Her story ใช่ไหมเล่าเรื่องราวของตัวเอง เล่าเรื่องราวของตัวเองแอดมินว่าแอดมินว่าในเคสนี้แอดมินว่าในเคสนี้เอ่อแอดมินว่าในบรรดานางงามที่ ที พี เอ็น ได้มาแอดมินว่าก็ก็ได้ทุกคนนะเล่าเรื่องราวของตัวเองไม่ไม่ติดใจอะไรเพียงแต่ว่าใครจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจกว่ากัน แต่ไอหมวด Her Story แอนนาเสือเคยเคยทำไม่ค่อยดีมาแล้วคือไอเรื่องราวความยากจนข้นแค้นไปอยู่วัดกินไข่อะไรอย่างนี้ไม่ผ่านนะ Press Presentation การการ present ตัวเองออกมาต่อสื่อมวลชน นางงามในยุคแม่ปุ้ยแอดมินว่าฟ้าใสอแมนด้าผ่าน ฟ้าใสอแมนด้าผ่านแอนชิลียังยังมีหลุดแอนนาเสือใช้ได้เหมือนกันแหละก็พอได้พอได้แต่มันบางทีก็กรีดกราดไปนะแอนโทเนียบางทีก็มีหลุดเหมือนกันเนี่ยเขาเห็นไหมเขาจะวัดแบบตรงประเด็นและเข้าเป้าไปเลยอ่ะแล้วก็เก็บตัวก็วนแต่การประกวดอย่างเงี้ยเดินพูด close up เดินพูด present เดินวนอยู่แต่อย่างเงี้ยคืออะไรที่มันวัดแล้วมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายเขาตัดทิ้งเลยแอดมินเห็นกิจกรรมของแม่ปุ้ยอ่ะอันนี้ไอ้โพสต์ใต้น้ำแอดมินรู้สึกว่ามันไม่ได้วัดอะไรเลยอ่ะบอกว่าอุ้ยมีบางคนเป็นเงือกมาหรือเปล่าน้องลาล่าใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้วัดเพราะว่าพอไป Miss Universe เขาไม่ได้มีกิจกรรมนี้ให้คุณทำเลยโพสต์ภาพใต้น้ำเขาไม่มีเลยแล้วก็เอ่อแอดมินไม่รู้ปีนี้ยังมีอีกหรือเปล่านะที่เป็นเอาไม้กระดานมาวางแล้วก็เดินบนไม้กระดานฝึกการทรงตัวอันนี้ก็มันไม่ได้วัดอะไรเลยอ่ะมันไม่ได้วัดอะไรเลยไอ้การทรงตัวอะไรแบบนั้นนะไม่ได้วัดนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอ่ะถามว่ากิจกรรมรอบ keyword รอบ keyword โอเคนะรอบ keyword โอเคแต่ว่าอาจต้องเป็นคำที่รู้จักกันในเชิงสากลแต่ว่าแอดมินอยากอยากเอ่อดูเรื่องการตอบคำถามอะไรมากกว่าแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆมากกว่า keyword เพราะว่าพอไป พอไปอยู่ใน Miss Universe จริงๆหนึ่ง คุณต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีเล่าเรื่องตัวเอง เนี่ยอย่างฟิลิปปินส์เขามีรอบ Presentation โหหลายหลายชุดหลายด่านมาก present แล้ว present อีก present แล้วไออันเนี้ยคุณต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีอยากให้ลักษณะตรงนั้น แล้วก็สองเลยนะ สองเลยก็คือเอ่อ ตอบคำถามแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอ่ะ อย่าง เอ่อคำถามเมื่อวานที่แอดมินดูมี Supra Chat ดู Supra Chat นะ ดู Supra Chat South Af ตัวแทนจาก South Af เขาได้คำถามที่แอดมินว่ายากเลยใช่ไหมคำถามที่แบบว่า โลกที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในเวลานี้จะมีวิธีการรับมือยังไงโลกที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในเวลานี้จะมีวิธีการรับมือยังไงเนี่ยคำถามเนี้ยง่ายมากเลยไปถามนางงาม แล้วมันทำให้เราก็อยากรู้ไงว่าเฮ้ยนางงามแต่ละคนสติปัญญาระดับไหนกันวะ เห็นไหมมันมันดูโอเคแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่เขาถามที่ South Af และแอดมินจำได้แม่นเลยจำได้แม่นเขาถามว่า อะไรคือความฉลาดของคนอะไรที่จะทำให้คนฉลาดหนึ่งอายุสองประสบการณ์สามความรู้ อายุประสบการณ์ความรู้อันไหนที่ทำให้คนฉลาด และมี South Af ก็บอกว่าประสบการณ์เพราะว่าเด็กอายุสิบสี่หรือว่าคนอายุสี่สิบ ถ้ามีเจอประสบการณ์อย่างเดียวกันก็อาจจะทำให้ฉลาดขึ้นมาได้โดยไม่สนเลยว่าใครจะอายุเท่าไหร่ประมาณนั้น เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากดูอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้เป็นกิจกรรมที่ชวนง่วงเหงาหาวนอนแอดมินมีความรู้สึกแอดมินว่าหนึ่งไอ้กิจกรรมถ่ายใต้น้ำอ่ะมันยาวไปแอดมินเห็นในคลิป YouTube เดี๋ยวนะ เจ็ดนาทีเลยนะ เจ็ดนาทีแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูยอดคนดูรู้สึกว่ามันมันยาวนะแอดมินมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นมันยาวไปมันยาว เดี๋ยวมินจะดูว่า แล้วคนดูเยอะไหมนะ คนดูก็โออยู่แสนครั้งหนึ่งแสนครั้งเจ็ดชั่วโมง ไอ้รอบกาล่าวันนั้นที่แต่งชุดราตรีคนดูประมาณสองแสนครั้ง อืม แต่แต่มินรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงประเด็นอะเราอยากอยากให้เขาวัดอะไรแบบจริงๆอย่างนั้นมากกว่าและหลายรอบด้วยเพราะของฟิลิปปินส์ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แต่อย่างเงี้ย present pose เดินพูด present pose เดินพูดวนกันดูอยู่แต่อย่างเงี้ยจนเขาแบบ เออคัดออกมาได้แบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ถ้าปีนี้แม่ปุ้ยคัดบนแต่อย่างนี้นะเราก็จะได้ออกมาตัวจริงๆเพราะบางครั้งใช่ป่ะเพราะบางครั้งเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเขาแบบมาคัดไม่กี่ครั้งเราก็รู้สึกว่าเออบางคนเขาอาจจะฟลุกก็ได้หรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราแบบเออมีการคัดหลายครั้งจริงๆนะมันน่าจะมีการคัดอะไรด้วยแบบคัดแบบ ประกวดประกวดแต่งหน้าให้มาแข่งกันเลยคนไหนแต่งหน้าเองแล้วดูดีเพราะว่าไอ้ทักษะการแต่งหน้าทำผมเองเนี่ยโคตรจำเป็นเลยเวลาไป Miss Universe โคตรจำเป็นเลยแล้วดูว่าเอ้ย ปล่อยให้แต่งหน้าเองอะแต่งหน้าเองทำผมเองแล้วเป็นยังไง เราก็จะพอรู้ว่าเอ้ยคนไหนถ้าได้มงแล้วเอามาฝึกต้องฝึกอีกเยอะไหม อะไรแบบเนี้ยมันมันจะเป็นอะไรที่ตรงประเด็นและตรงเป้าสรุปก็คือแอดมินว่ากิจกรรมใต้น้ำแอดมินว่ายังไม่ตรงประเด็นของการคัดคนนะ สนุกไหมก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นด้วย แต่ปีนี้แอดมินก็หวังว่าไอ้กิจกรรมที่เป็นแผ่นไม้กระดานจะยังไม่มีนะ เออ นางงามที่จะได้ต้องคือโพสท่าเก่งอันนี้แอดมินว่าโอปอได้อยู่โพสท่าเก่ง การพูดดีพูดฉะฉาน การ present ตัวเองก็ดีบุคลิกดีการเดินดี แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้มง Miss Universe นะอันนี้คือแค่ basic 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 จริงๆมันต้องถ้ายุคป้าพอลล่ามันต้องมีเรื่องโครงการเข้ามาด้วยแต่มินคิดว่า ในยุคแม่แอนไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วล่ะโครงการอะไรเงี้ย แต่ว่า คุณอาจจะต้องมีจุดยืนอะไรบางอย่างที่คุณเชื่อมั่นอะว่าแบบ จุดยืนต่อเรื่องราวในสังคมอะไรบางเรื่องที่ที่เรารู้สึกว่าเรามีจุดยืนอย่างเงี้ย เออไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกับว่า ให้เราดูว่างเปล่าจนเกินไปหรือกลวงจนเกินไปหรือแบบโอ๊ยชีวิตเธอมีแต่เรื่องสวยๆงามๆหรอเธอไม่มีจุดยืนหรือแบบ อะไรร่วมกับสังคมบ้างหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมีประเด็นนั้นเข้ามาแทรกด้วยแล้วมันจะดีมากๆเลยนะคะอ่ะใครมีความคิดเห็นไงก็ส่งกันเข้ามาแล้วกันนะวันนี้เอ็มขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ